หม่องเก่า หม่องเก่า ได้ยินบ่
เดี๋ยวอ้ายมาถามมันคม
หมายเลข 8 น้องปลา นางสาว ชุมชนทุ่งรวงทอง ส่งเข้าประกวดค่ะ
เน่งเน่ง อย่าเดินเร็วหลาย อย่าเดินเร็วหลาย
เร็วๆ ตามบ่คนมันบ่มีที่กี่คนนอกมาเลย
หิวกันล่ะ เดินเร็วหลาย
หมายเลข 9 น้องฮันนี่ นางสาวพรชนก สุขสุนทร ชุมชนเมืองใหม่ ส่งเข้าประกวด
ซื้อลูกปิ่นนี่บ่ไปเลย เอาแบบนี้บ่ ลูกปิ่น
เร็ว
นอกรู้น่ะนี่ บ่มีแนวกิน สั่งแล้ว แล้วแต่แล้ว
อยู่ทางพุ่นไหม เป็นซ้ายไหม ทางพุ่น
พี่อย่ากินหมุนเลยว่ะ
ทางพุ่นไหม เป็นซ้ายมันเป็นแซ่บแซ่บเด้อ อู้ มันมาใช้บ่เอาทางพุ่น
มาดิ สั่ง สอบซับเด้อ เว้ามากอะ
ไม่ดูกล้องสิ ไอ้ไม่รู้ ไอ้ไม่รู้
แล้วเราก็โพด
เดินต่อ
บ่มีที่กิน มันอยู่บ่เป็นนี่ มันสิสูงนี่ ข้อยสิหลับเลยนี่ ข้อยจะอยู่
แล้วก็ยืนมาไหน
หนังด้านนี้
คิงคิง
ด้านยำไปเลย
บ่ ทางพุ่นนะ เออ นี่ก็ได้
นี่ฉันขอแอป
พอใจเข้ามา มันอันนั้นบ่ได้บ่
มันจะซื้อได้ในบาทนี้ ฉันขอบ่ได้
เดี๋ยวไปกดมันย่ำปล่อยมัน
เดินซ้าย โอ้ นะ
เออ ฉันก็อยากเหล่าเลย
ไม่ยากหรอก ไอ้อยากกับแก้มนะ
ที่เงินหมดแล้ว
บ่มีเบิดแล้ว
แต่งดูนี่
ไอ้มีร้อยนึงไอ้เบิดแล้ว
มีแต่หอยเชอรี่
เออ บ่เอา ป้าผู้สาว
มาแล้ว เครื่องดื่มบำรุงสำหรับคนรักสุขภาพ มาแล้วครับ หนึ่ง น้ำมะพร้าวนมสด บริการคุณน้องคุณหนูคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า
น้องบ้าน มันบุบ้านหิวเราเอ้ยมันสิหลับ
ดื่มได้ทุกเพศทุกวัย น้ำมะพร้าวปั่นนมสด น้ำสตรอเบอรี่ปั่นนมสดใหม่น้ำมะพร้าว
หาอยู่โลดพู้นแล้วนั่นนี่
กินน้ำเนี่ย
ปั่นนมสด คุณภาพมาตรฐานน้ำมะพร้าวน้ำหอมรสเข้มข้นที่คุณต้องลองเพื่อสุขภาพจากเนื้อมะพร้าวอ่อนและน้ำมะพร้าวน้ำหอมแท้สดใหม่จากต้นนำมาปรุง
แมนพูดโว้ยเนี่ยบ้านมาถาฉันอยู่นู่นน่ะ
อุ้ยเราหลับเพิ่งเติมเน็ตมือเศร้าอ่ะ
ฮะ เฮ้ย
บ่จ้ะ
จืดจืด
เนี่ย
ตัวนี้นี่น้องไงน้องเขาแอบก็ได้เนี่ย
เน็ตอะใส่บ่ได้อ่ะ โอ้ย
มันซื้อแล้วกินนี่
ผู้บ่าว
ซื้อตำหุ่งไง
สิกินบ่สิซื้อให้
กินเลยเนาะมีเงินซื้อ
ไปซื้อไปเอา
ลูกพี่ผู้ไทยยังบุญ
ไปเอาร้านไหน
มันเดี๋ยวตำหุ่งอะไรนะ
ไปซื้อร้านเป้าปากดิร้าน
อีกแล้ว โอ้ร้านใหญ่อันนี้
เออแล้วเนียนโอ้มาก
เขาขายในไฟมันดับ
เอาตั้งอย่าง
น้ำป่าดีกว่า
ร้านนั้น ที่อันอ๋ออยู่ใส่วะ อยู่ทางอยู่ตรงนู้น เออซื้อไปกินแน่นี่ โอ้ยมาให้
เอาละ
เดี๋ยวไอ้สร้างให้ไอ้หัวใจเขาอยู่
โอ้โห
ฮะ โพดโพด
กูสิกินตำปลากูไม่ได้กินตำของโพดโอ้ พี่นิงเอาตำปลาเหรอ
เบิดแล้วเรา
บ้า บ่แม่นบอกว่าซีซั่นเหมือนตำข้าวโพด
น้องกินน้องกินน้องกินอย่าขายอย่าขายอย่ากลับบ้านแล้ว
นี่แหละมะเขือเทศหมดนี่ก็กลับบ้านแล้ว
แม่คะตำป่าครกหนึ่งนะคะ
โอเค ไม่เจอตั้งนานเลยเสียง
ใช่รู้นี่เห็นปะ เราจำข่อยได้เราไม่ได้จำจอได้เลยอันนี้ ของหนูเท่าไหร่อ่ะ
50
โอนเงินก้อนนี้
น้อยใจว่าจำไม่ได้
น้อยใจอะไร
แป้งหนูมัน
จำไม่ได้น้อยใจแล้วล่ะ
แล้วตีหลาแป้ง โอนเงินแล้วคุณ
แบบตาที่ผม เสียทำไมเสียทำทางคุณไอ้ไปทางคุณ
ใส่ นี่ วิววิว นี่
ตายเป็นเงินบ่ได้ดอกตำหุ่ง
เอลดีวะ
มักบ่อ้าย
ฮะ
มักเลย
มักอยู่ น้องน้องน้องมีผัวไป น้องน้อง
พี่หนิงไปไหน
ผมบอกว่าอย่าไปเอื้อน
มึงมา
อืม ไม่พี่โอ๋เนี่ย
ขายดีไหมครับ
ขายดีจ้า
อืม
มาช่วยขายได้นะ
<laughs>
50 ของแม่50
ซื้อช่องอะไรอย่างก่อน
ของหนูโอนแล้วนะ
ใช่โอคารอนบ่
บ่าวโอ๋ขาเลาะบ่าวบ่าว
บ่
ของหนูเหตุการณ์นะ
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์
หนูไปอยู่ไหนมา
ขอแซ่บๆหนูไม่ออกบ้านเฉยๆไหมคะเลยไม่เห็น
โอ้ยอยากไปปล่อย
โอ้ปล่อยนั่นปล่อยหนีไร
บักละอยากไปปล่อยเขาบ่ เดี๋ยวเฮียจ่ายให้เอาไหม
อ๋อ อิหยังอ้าย
อืม
ผมอยากไปปล่อยโคมอ๋อ
อยากไปปล่อยโคม
อ้ายไปเลยเด้ออ้าย
เมนยายอหุ่น
อืม
มันไม่ได้เอาลูกสาวมาช่วยเหรอ
อิหยังอ้าย อันใดอ้าย
พี่แกถามพี่อะ แล้วซื้อมาอย่างหมูอันนี้ก็ได้ ลืมแหละ
อ้าย
แกถามพี่อะแกถามแม่
ไม่ ไม่ได้เอาลูกสาวมาช่วยเหรอ
ลูกสาวไปไหนแล้วล่ะ
ไปลอยกระทงกับผู้บ่าว
หือบอกไปทั่ว
เอาโทรศัพท์ไปตอนไหน
เอาไปอีหนิงถือได้อีหนิงอยู่ใส่อีหนิง
มันก็ให้อายถือเก่า
ที่รักเจ็บมือยังไม่หายเลยว่ะ
เอาอย่างครับสั่งเลยครับเอาอย่างครับ
ว้าว
เอาตำปลาครกหนึ่งครับ
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
เอาบ่เผ็ดด้วยครับ
ครับ สักครู่นะครับอีกสองโคกครับ หนูเอามาขอบมึงแม่นะลูก เสร็จแล้วสาว
ถือมึงยังว่ามึงสาว
เสร็จแล้วค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะโอ้ถือ
เอาอีกแล้ว ปะ
เออแล้วคือเหรอบักโอพะนะ
เออไม่ได้ถีบ เออผม
มึงสีถีบผู้ใด
เออไป
มึงสาวแบบนี้
แป้งซื้อยัง แป้งบ่เอาแก้เผ็ดเตะ มันต้องมีแก้เผ็ดได้แป้ง
ไอ้
กิบอ่ะ ผมแม่กินไปมันเผ็ดเพียงเดียวต้องมีต้องแก้เผ็ด ฮะ
กินเหล้ากินเหล้า
เอาก็ไปสิกินเหล้าอยู่พ่อแม่ติ
รู้เหล่ามันเก่งหนิง
แม่คนละครึ่งเลยหาถุง
สุดยอด เอาอัน เขาเจ้าไปใส่
บ่รู้โอ้โอ้ยังมานำกันเนาะเฮ้ย
เขาเจ้าตีเฮาตี
เออ
โอ้ย
อยากกินโรตี
ไม่มีหัวใจ
แม่คุยอย่างพวกพี่หาเนาะ
ไปแล้ว นี่จากเพลงแล้ว
โอ้ยอยากบอกตัวเลยบ่หาแนวกินอยู่
หาไป หลบเพลงเสือ
ชื่อซื้อเลยบ่อย
ได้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 
ทายซื่อๆเลย
หลบเพลงหลบเพลง บ่ได้อันตรายหลบเพลง
ได้เธอ ว่าได้อีหยังเลย
นี่แม่ค้าแม่ค้าเพิ่นจะเก็บ
ผู้สาวกลับบ้านไป
นะ
ไม่หมายถึงพี่โอ๋ไง
บุญน่ะโอ้เป็นจะแซ่บอ่ะ องุ่นองุ่น
เอ้า ผมเปิดสี ไม่ ทางทำไง ก่อนบันพยืม เข้าอ่ะเข้าอ่ะ
คนหลายหลาย โอ้คนเพียบเลยครับ คนจะกลับบ้านเพียบเลยครับ